ตั้งหลายดอก
โอ้โหตรงนี้ครับละโงกเน่าทิ้งตั้งหลายดอกครับได้ไหมดอกนี้
ไม่ได้
โอ้โหเป็นเชื้อไปแล้วครับ ข้างทางแล้วครับดู ตรงนู้น
โอ้ทหารมา
ตรงนี้ นี่ครับ โอ้น่าเสียดายมากครับ ดูครับขึ้นจนแห้งแล้วครับ ละโงกขาวครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่อบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ครับก็คสปหครับพามาหาเห็ดครับ วันนี้ก็มีโอกาสครับมาส่งญาติกับภูมิลำเนาครับ
คิดถึง คิดถึงเหลือเกิน
ก็เลยถือโอกาสแวะตรงป่าขยองตรงนี้ครับก็ไม่ใช่ป่าลึกนะครับตรงท้ายเขื่อนห้วยท้ายเขื่อนห้วยขนาดมอนครับ
เกือบมาไม่ทัน
มาดูแหล่งเห็ดตับเต่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เจอแล้วหนึ่งดอกครับเปิดคลิปด้วยดอกนี้ครับ ค่อนข้างจะแก่แล้ว
เกือบมาไม่ทัน
แต่ก็เก็บก่อนครับคิดถึงครับไม่ได้เก็บหลายวันครับ นี่ครับไม่ได้มาหลายวันครับร่องรอยเน่าทิ้งซะเยอะเลยครับ โอ้โหตรงนี้ครับดูครับไม่รอเลยครับ ไม่ได้มาแค่ครึ่งเดือนครับ <laughs> ไม่รอกันเลยครับยังเหลืออยู่สองดอกครับ นี่ตรงนี้เอ็งเอ็งมาเก็บตรงนี้ก่อนเร็ว นี่สองดอกสวยๆตรงนี้ครับ พอได้เก็บอยู่ครับวันนี้
เราจะได้หนึ่งต้มอยู่นะ
โอ้ยพอได้หายคิดถึงครับคิดถึงคิดถึงครับเห็ด ดอกนี้ครับเริ่มเลยครับ
เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง โอ้ รุ่นเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เอาไปทำเชื้อ
แกงได้
ตรงนี้ครับสองดอกโอ้ดอกนี้น่าจะเน่าแล้วครับ
เน่าแล้ว ได้ดอกหนึ่ง
ดอกนั้นได้ไหม
ได้อันนี้
โอ้โอเคครับ ฝั่งทางป่าทางนี้ก็แห้งๆเหมือนกันนะครับ
เน่าหมดเลยดู
เหมือนฝนไม่ตกหลายวันเหมือนกันครับ
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนะเน่าดู
โอ้โหดู
โอ้
ดูมันเน่าครับ
ไม่รอเลย
ดูครับดอกนี้ก็เน่าแล้วดอกใหญ่ๆเลยครับโอ้น่าเสียดายมากครับ โอ้ดูสองดอกตรงนี้ครับ วันนี้พามาชมเห็ดเน่าก็แล้วกันครับ <laughs> เอาไปทำเชื้อได้อยู่ครับ
มาไม่ทัน
ตรงนี้ครับดอกสวยๆหนึ่งดอกครับเห็นหรือเปล่าครับ อึ๊บ นี่ครับ อู้ดูดอกนี้เก็บดูสิ อู้เป็นเชื้อไปแล้วครับ ดูครับน่าเสียดายครับดอกนั้นได้หรือเปล่าน่าจะได้ครับ
ได้ได้ได้
ได้อยู่ครับดอกนี้
โอ้เกือบไม่รอด
โอ้ยังแข็งๆอยู่
ยังได้อยู่
<laughs>
ยังแกงได้อยู่
โอ้ดูครับดอกนี้ ขึ้นช่วงสงครามครับก็เลยมาเก็บไม่ได้ครับ นี่ครับเยอะเหลือตรงนี้หนึ่งดอกครับอ่าเก็บเลยจ้า
เสียงฝนจะมาแล้ว
เสียงฟ้าร้องนะครับ
<laughs> ไม่ใช่เสียงอย่างอื่นนะ
ดูครับเน่าเต็มไปหมดเลยครับน่าเสียดายมากครับ ดูครับมีแต่ดอกเน่าเต็มเลยครับ โอ้คิดถึงมากเลยครับป่า ไม่ได้มาครึ่งเดือนครับ ฝนก็จะตกแล้วครับ แต่สภาพป่าแห้งมากเลยครับ แห้งเหมือนที่บ้านเลยครับที่บ้านก็แห้งครับฝนไม่ตกครับ แต่วันนี้ฟ้าร้องครืนครืนมาแล้วครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ
วันนี้สวย
โอ้พอได้แกงอยู่เด้อครับวันนี้
โอ้
นี่ดอกนี้น่าจะยังอ่อนอยู่ แต่โดนกินไปซะแบบมีเลขหวยด้วยครับ
โอ้
โอ้ยังแข็งโป๊กเกือบเน่าแล้ว ได้ได้
ได้อยู่
ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับโอ้ดอกสวยเลยครับตรงนี้ ดูครับตรงนี้เน่าทิ้งครับโอ้โหเจอแต่เห็ดเน่าครับโอ้ดอกดอกนี้เบิ่มเลยครับ
ตีลังกาอยู่นะ
ดูครับ เป็นเชื้อไปแล้ว ขึ้นเยอะๆเด้อ ดูดอกบนโพนนี่ครับน่าจะเน่าเหมือนกันครับ เรียบร้อยโอ้ดอกนี้ยังได้อยู่ นี่ น่าจะได้นะครับได้อยู่ครับ นี่ครับ
แกงแล้ว
น้ำท้ายเขื่อนขึ้นมาเยอะมากครับ ไม่มีทางข้ามครับมีตรงนี้ที่เดียวครับ กิ่งไม้ล้มพาดตรงนี้ครับ ข้ามน้ำมาดูฝั่งนี้ก็ไม่ไม่เห็นเห็ดนะครับเห็นดอกหนึ่งครับแต่เน่าแล้วครับ เหมือนว่าน้ำมันจะท่วมครับเขาก็เลยไม่ขึ้น ร่องรอยน้ำขึ้นสูงอยู่ครับ ครับก็สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ
หนึ่งแกงอยู่นะ
หนึ่งแกงอยู่นะครับ นี่ครับพอได้หายคิดถึงป่าครับ ครับ ก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องดราม่านะครับก็ไม่ได้เข้าลึกถึงสมรภูมิอะไรขนาดนั้นครับก็แถวแถวข้างๆหมู่บ้านแถวนี้ครับ
ชาวบ้านเขาก็ทำมาหากินอยู่หาปลาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ครับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้ครับ เสียงฟ้าก็ร้องคืนคืนมาแล้วครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ ก็จะพยายามหาคลิปเห็ดลงเยอะๆครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม